ประชาชนรากหญ้าพื้นฐานช่วยชาวไร่ชาวนายกระดับให้เขาขึ้นมา
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นในขาดทุนเท่าไหร่นะมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติเหมือนในสามสิบบาทรักษาทุกโรคอะผมถามว่าได้กำไรหรือขาดทุนโรงพยาบาลได้สามสิบบาทแต่รักษาเขาเนี่ยค่ารักษามันหกแสน
อืม อืมใช่
ใช่ไหมชาวไร่ชาวนาเขาได้เงินอยู่ในกระเป๋าเขามีความ กินดีอยู่ดีขึ้นมาเราต้องให้เขา ยกเขาขึ้นมา
อืม
ใช่ไหมอันนี้มันเป็นนโยบายรัฐบาลไม่มีอะไรที่มีกำไร
แล้วที่แน่ๆนะเดี๋ยวผมเสริมเกริ่นนิดหนึ่ง
อืม ครับ
กรณีจำนำข้าวนะท่านผู้ชมครับไม่มีคำว่ากำไรหรอก สมมุติว่านะฮะสมมุติว่าราคาต่างประเทศเนี่ยสูง
ครับ
พ่อค้าหาซื้อ ชาวนามีสิทธิ์เลือกนะฮะ ว่าจะจำนำกับรัฐบาลหรือจะขายให้กับโรงสี
หรือจะขายเอง อ่ามีสิทธิ์
ถ้าหากราคามันสูงเนี่ยเขาก็ไปกับโรงสีฮะ
ครับ
รัฐบาลไม่ใช่เข้าอ่ะ
อืม
ถูกไหมฮะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องการปรับราคาขึ้นมาให้มันได้ระดับที่ต้องการ
ครับ ครับ
คือเข้าไปอุดหนุนเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
มันขาดทุนแต่ จะขาดทุนเท่าไหร่มาว่ากัน
ครับ
นะฮะเงินไอ้ไอ้ที่บอกว่าข้าวสารยังเหลือต้องช่างมัน
อืม
นะฮะเอาข้าวสารคือเป็นเป็นทรัพย์สินเนี่ยไปหักกับต้นทุนก็จบแล้ว
อืม ครับ
ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแม้จะจะมีสามกระทรวงมาเกี่ยวข้องเกษตรพาณิชย์คลังเนี่ยมาเกี่ยวข้องกันเนี่ย คือถ้าเกิดข้าราชการนักการเมืองมันไปด้วยกันได้มันก็จบอะ
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันไปด้วยกันไม่ได้เพราะว่า เห็นเห็นก็บอกว่าอะไรเจสุภาที่เอาข้อมูลมาให้เนี่ย ก็ไม่ค่อยปลื้มรัฐมนตรีเท่าไหร่นะรัฐมนตรีของเพื่อไทยเท่าไหร่
อืม ครับ
นะเมื่อกี้อาจารย์มีอะไรเอ่ยนะครับลืมยัง
ผมผมขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง
<laughs> อาจารย์นะ
เรื่องเรื่องเรื่องข้าว
อ่า
นะฮะที่ว่าจะมีการปรับลดตาม
อ๋อ
สถานการณ์ตลาดหลักของตลาดโลกจริงๆแล้วเราสัญญากับชาวบ้านแล้วว่าหมื่นห้า
แต่ละโลกเหรออือ ครับอืม
ต้องให้เขาหมื่นห้า
ครับ
นะฮะรัฐบาลจะขาดทุนยังไงเขาก็ต้องหมื่นห้าจนครบวาระของรัฐบาล
ครับ
นะฮะ
อ่า
แล้วก็ เห็นคุณโอ๊คเขาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะ
ว่า
ว่ารัฐบาลต้องยืนยันหมื่นห้าให้กับพี่น้องชาวนาไปตลอดเพราะว่าเป็นคำพูดที่เราให้เอาไว้ในนโยบาย
ใช่ไง ใช่นี่คือคืออย่าอย่าอย่าตบะศาสตร์
ไม่ใช่จะ ถ้าถ้าคุณไปปรับลดนี่คุณเข้าทางเขาเลยนะแปลว่าคุณผิดนะ
อ่าถูกครับถูกต้องนะฮะอืมใช่
ใช่ไหมฉะนั้น
คือ อย่าทำตรงนี้อย่าทำฮะคือยืนยันตรงไหนก็ยืนยันตรงนั้นนะครับ
รัฐมนตรีอืม ครับ เราทำในสิ่งที่ถูกต้องเราไม่ได้ไปกลัวอะไรอ่ะขาดทุนก็คือขาดทุนเพราะขาดทุนในนโยบายที่ให้ประชาชนมีความสุขคุณต้องทำใช่ไหม
ต่างประเทศกับเอ่ออะไรนะอาจารย์ที่ที่เอ่อผู้ ที่เป็นล็อบบี้ยิสต์ของ ตัวแทนการค้าของไทยเนี่ย
ครับ
ขยันนิดนึง นะฮะ เอาไป sampling ก็ได้ประเทศที่ยังไม่กินข้าวอ่ะนะครับที่ประเทศบางประเทศเนี่ยกินกินมันสำปะหลังมาบดอ่ะ
ครับ
นะแอฟริกาเนี่ยเขายังกินกันมันสำปะหลังบดอยู่นะ
ครับทุกประเทศกินทาง
นโย นโยบายเนี่ย
ครับ
ตะวันตกก็กิน
ฮะ
ถ้าพูดถึงเวลาของนโยบายเนี่ย รัฐบาลไม่ว่านโยบายอะไรมันต้องพูดแค่สี่ปี
ครับผมใช่
ครับ
มันพูดแปดปีมันก็เกินไป
ครับ
มันคล้ายกับว่าหวังผลเลือกตั้งสมัยหน้า
อ๋อไม่ครับคือ
มันเอาแค่สี่ปีพอ
ครับคือสี่ปีแล้วก็จะเห็นผลใช่
ใช่
เออเห็นผลพอแล้ว
ไหมฮะสี่ปีจะเห็นผล
ครับ
แต่พวกเราไปต่อให้เขาเอง
เออ อ๋อคุณมาต่ออีกใช่ไหม
เราไปต่อเอาอีกไอปีที่ห้านี่ก็คือคือกำไรแล้วชาวนาเราไม่ต้องใช้แล้วไง
สี่ปี นะ
อืม
ไม่ต้องใช้นโยบายแล้วไง
ครับ
ถูกไหม
อืม
อ่า ก็ให้เขาให้เขาไปสี่ปี
นะฮะ
อืม
แล้วก็ไอ้ที่จำนำข้าวที่บอกว่าขาดทุนขาดทุนเนี่ย
ครับ
ผมดูดูแล้วก็เห็นตัวเลขมาก็ประมาณแสนแสนสามหมื่นล้าน
อืมครับแผนรำ
แสนสามหมื่นล้านในสองสองสองปีเนี่ย
ถูกมากๆปีละหกหมื่นห้า
เล็กครับนิดเดียว นะหกหมื่นห้า ก็เท่าเท่าพูดง่ายคือของประชาธิปัตย์นี่มันเจ็ดหมื่นกว่า
ครับ
นะฮะที่ที่รับ ที่รับอะไรนะ
ประกัน
ประกันราคาเนี่ยใช้เงินไปประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นล้านต่อปี
ประกัน เจ็ดหมื่นกว่านี่นะ
อืม
ไม่มีสต็อกไม่มีทรัพย์สินนะ
ไม่มี
อันนี้ของเราตรงนี้เรามีทรัพย์สินอยู่นะแล้วเขาเฉยๆนะแล้วก็ชาวนาที่บอกว่าชาวนาไม่ได้อะไรนะเพราะว่าไอ้คนที่ได้ก็คือไอ้เจ้าของที่ดินนะ
อืม
ถูกไหมชาวนาทุกวันนี้เนี่ยจากมีที่ดินทำให้กับไอ้พรรคพวกนี้
อืม
ทำไปทำมาขายที่ดินให้มันอีกเพราะมันโดนมันยึด
อ่าใช่
แล้วก็มาเป็นขี้ข้าทำนาทำข้าวปลูกข้าวให้มันอีก
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ แถมเวลาเขาประกันราคาข้าวคุณจะได้ส่วนต่างตรงนี้ ชาวนาไม่ได้นะ ไอ้พวกเจ้าของที่ดิน
เจ้าของที่มันได้นะเขาเป็นเจ้าของที่
ได้ไปอีก สิ่งเหล่านี้มันทำให้พวกนายทุนโดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์แต่ไม่มีการออกมาพูดไอ้สื่อชั่วๆทั้งหลายนี่ออกมาประณามหน่อย
ครับ
นะ
ก็ตรงนี้ในเรื่องจำนำข้าวนะยืนยันหลักการตรงนี้ไว้นะครับแล้วถ้ามันบอกว่า ถ้ามันตีพรรคประชาธิปัตย์ตีเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน เอาหลักฐานมาตรวจสอบนะครับแล้วก็ หาแพะสักตัวหนึ่ง
ครับ
สวยที่สุดคือบุญทรง ออกไปเลย นะครับอันนี้คือทุกอย่างจะเดินได้
ครับ
จะถอดชนวนหมดนะฮะแล้วก็ส่วนจะปรับคอรมออย่างไงก็แล้วแต่เนี่ยผมได้ข่าวมาว่าจะรอปรับใหญ่ถ้าจะปรับใหญ่นี่ก็คือรอร้อยเก้า
อืม
คือรอรอพรรคร่วมนะพี่เติ้งอยากจะกลับมาอาจารย์พี่เติ้งมันหาผมอยากจะกลับมานั่ง
อ๋อ แก่แล้วเลี้ยงหลานไปอดีแล้ว
อยากจะกลับมานั่งเป็นรองนายก เดี๋ยวเลี้ยงหลานหรือเลี้ยงลูก
ฮะ
เลี้ยงหลานหรือเลี้ยงลูก
เอาเลี้ยงลูกเหรออ๋อ
เดี๋ยวนี้มีลูกคน
เอาเหรอ
หลง
อ๋อดีดีดีก็ยังถือว่าเก่งอยู่ใช้แก๊กครูหรือเปล่า
อ่ายังใช้ได้อยู่ไม่รู้
ใช้เนี่ยป่ะเขาเรียกอะไร
เที่ยวมอน
เทพมอ
ไม่ทราบนะตรงนี้ไม่ทราบได้ข่าวว่าได้ได้ทายาทมาคน
เอาเลยดีใจด้วยครับ
นะก็ จะกลับเข้ามานั่งนะแต่นี้มันจะถ้าจะเข้ามานี่คือต้องรอสิ้นปี มันรอไม่ได้นะ
ไม่ได้เราไม่ได้
รอไม่ได้งานนี้รอไม่ได้เนี่ย แค่เปิดสภาเนี่ยนะ เขาจะปล้นด่าหรือประนามเหยียดหยาม นะดูถูกดูแคลนว่าปรับเพื่อหนีเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจช่างมัน
อืม
ใช่ไหมอาจารย์ คือกรณีนี้ต้องยอมแล้วครับนะฮะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่าย
อภิปรายไม่ไว้วางใจก็
ครับ
ครับ
อ่านออกล่วงหน้าว่าพูดเรื่องอะไรบ้าง
อ่า อ่าใช่
แต่ข้อมูลถ้าข้อมูลจริงมีอยู่ถ้าประชาปัตย์เอาข้อมูลเท็จมาเราก็โต้ได้
ครับ
มันไม่ยากหรอกสู้ประชาปัตย์อ่ะ
อืม
ขอให้กล้าสู้และทำงานการเมืองหน่อย
ใช่ฮะ
ครับ
ให้พวกสสนี่ไม่ทำงานการเมืองเลย ไม่ลงไปบอกชาวบ้านเลย
ครับ
อืม
มาเยอะแยะบอกว่าไม่สสไม่ลงพื้นที่ไม่ทำงานสสเพื่อไทยไม่ทำงาน
อืม ครับ
หวังแต่ก็
เขาทำแต่การบ้านการเมือง
ไม่ก่อแต่นายกทักษิณ
อืม
สมัยหน้าถ้าเขาส่งลงก็คาดว่าจะได้อีกไม่ได้เลยครับ
ครับ
ถ้าคุณคิดอย่างนั้นต่อไปเราอาจจะตั้งพรรคแข่งนะครับ
อืม
พรรคคู่ขนาน
ครับ
พรรคอำนาจประชาชนนะ
ครับ
คุณตายนะครับพรรคอำนาจรัฐประชาชนขึ้นมาแล้วคุณเอาจริงอ่ะ
อืม อืม ครับ
ครับ
ถ้าไม่ส่งเสื้อแดงลงเสื้อแดงตั้งพรรค
อืม
อืม
อย่าลืมนะครับไม่ใช่แปลกเรื่องนี้
ฮะ
สมัยอาจารย์ปรีดีพนมยงค์มีสองพรรค
อืม
อาจารย์ปรีดีสนับสนุนสองพรรคนะครับ
ครับ
พรรคแนวรัฐธรรมนูญ
อืม
พรรคสหชีพสองพรรคเลย
อืม
การที่นายกทักษิณสนับสนุนสองพรรคพรรคเพื่อไทยกับพรรคอำนาจรัฐประชาชนอีกพรรค
ครับ
เป็นพรรคที่เพื่อต่อสู้ปฏิวัติก็ไม่เห็นแปลก
ครับ
อย่าอย่าเล่นตลกนะอย่าคิดว่าไม่ทำงานแล้วเหมือนกับสสอะไรแล้วมีสามีเป็นอยู่พรรคประชาปัตย์จะมาลงพรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่ภาคอีสานน่ะ
ครับ
และไม่เคยลงหาเสียงได้เพราะคนเสื้อแดงสงสารไม่อยากให้นายกทักษิณเสียหน้า
อืม
อืม
คุณจึงได้อย่าคิดนะครับว่าเขาจะเอา
ครับ
มีพรรคอื่นมีคนลงแข่งเลยพวกเสื้อแดง
อืม
ไอ้ประชาปัตย์เนี่ย ตัดทางไปเลยไม่มีทางแล้ว
ครับ
ไม่มีไม่มีโอกาสที่จะชนะไม่มีโอกาสจะได้ถึงครึ่ง
อืม
อืม
เพราะไม่มีคู่แข่งเขาก็ยังไม่เคยได้ถึงครึ่ง
ครับคือจริงๆมันก็ถ้าเลือกตั้งใหญ่มาเป็นอย่างนี้จริงๆครับเพราะว่าตัดสินที่นโยบาย
จริง นะ
ครับ
ตัดสินกันที่ว่าพรรคอะไร พรรคฝ่ายประชาธิปไตยหรือต่อต้านประชาธิปไตย
ถูกต้อง
อืม
เขาตัดสินตรงนี้ฮะ
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยคือจะเอาเลือกตั้งซ่อมเนี่ยเอามาเป็นการแก้ไขบทเรียนเป็นบทเรียนเนี่ย
ครับ
เห็นไหม
เห็นด้วยนะ
เวลานี้เขาจะให้เราตั้งรัฐมนตรีเองนะ มาหลายคนแล้วเนี่ย
อ๋อ ครับผมอ่ามิ่งขวัญเหรอ
ไอ้ไอ้มิ่งขวัญเมื่อกี้ลุงไพร
เออครับ
ครับอ๋อลุงไพ
อ่า
เห็นไหมเราจะตั้งรัฐมนตรีฟอร์มรัฐบาลได้เลยเนี่ย
เออครับ
อ่า
ตั้งรัฐมนตรีนายกยิ่งลักษณ์ได้เลย
ครับ
ครับ
นี่ นี่ก็แสดงว่าที่ติดตามรายการเรานี่
ทุกคนเขามี
โอ้
ใกล้
ความคิด
เก่งเก่งเก่ง
ใกล้ข้อมูลนะ
เมื่อ
เขามี
คือ
กี้มา
ข้อมูล
ติดตามนะ
พิจิตร
ครับ
พิจิตรมา
อืมครับ
บอกเลยสสพิจิตร
นะ
เลขสามเลขสี่เลขห้า ก็เราบอกการเมืองมีนักการเมืองมีห้าพวก
อืม
อืม
ครับ
อ๋อสี่ห้า
สี่ห้าหมายความว่า
หลังๆหนักเลย
สรรเสริญกับ โนมินี
มามีนี่ <laughs> ครับ อืม
นะฮะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวตอนนี้มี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  เอส เอส มาที่ผมนะฮะ
อืม
ครับ
เออ บอกว่าผมแจ้งแจ้งเบอร์โทรศัพท์เมื่อกี้ผิดนะเครื่อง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 ตรวจความดัน
เครื่องวัดอ่าบอกใหม่
เออ
นะครับ
บอกใหม่
ขอเบิกบอกใหม่ทีนะครับศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า
อืม
ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ เก้า แปด สอง สอง เก้า นะ
ครับ
ก็ขอโทษทีนะครับก็เดี๋ยวไงก็โทรไปคุยเขาดูแล้วกันนะคราวนี้ตกลงนี้ตอนนี้ในการเมือง
อืม
ตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับการเมืองแล้วครับ
อืม
นโยบาย อะไรต่างๆที่รัฐบาลทำไปแล้วเนี่ย
ครับ
แค่กำชับไม่ให้ทุจริตคอร์รัปชัน
อืม
อย่าเปิดช่องโหว่ให้เขา
อืมอย่าเปิดช่อง
อย่าเปิดช่องให้เขาฮะ นักการเมือง จะเป็นนักการเมืองหรือผู้ช่วยหรือข้าราชการที่อวยกันอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ใกล้ชิดนิดนึง อย่าให้มันหาผลประโยชน์จากการเอาชื่อเสียงของรัฐมนตรี
ไปหากิน
ไปหากินซะ
ครับ
นะครับให้ตรงนี้ตรวจสอบให้ใกล้ชิดสักนิดหนึ่ง
อืม
ถ้าถ้าไม่มีเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
นะครับการทำงานเป็นไปได้ด้วยดี ทุกอย่างมันเดินไปด้วยตัวเป็นเองครับ
อืม
ไม่มีอย่างอื่นแล้ว ประเทศไทยนี่จริงๆแล้วมันจะบอกจริงๆก็มัน มันยากมันยาก ยากที่ประชาธิปัตย์อย่างเดียวนั่นแหละ
ครับ
เราเป็นคนเปิดเผยตรงไปตรงมา
ครับ
ครับ
จริงใจนะ
อ่า
แต่พวกใส่หน้ากากก็อยู่ไม่ได้
อ่าใช่
ครับ
ครับ
นี่อีกสองวันเขา <coughs> จะใส่ปี๊บแทนแล้วครับครับ
เฮ้ยไม่ได้ ตอนนี้
ครับ
ปี๊บเขาเขาเขาเหมาไปซื้ออัดไอ้หน่อไม้ส่งส่งออกแล้ว
ปี๊บด้วยปี๊บด้วยอัดหน่อไม้ด้วยปลาร้าปลาร้าเป็นปี๊บอีกไม่พอไม่พอมาเลยต้องใช้หน้ากาก
เออ นี่อาจารย์เขาบอกทีม เอ มาเลยเนี่ย
อืม
อืม
ผมไม่รู้จะทีม เอ นี่ทีม เอ ทีม บี ยังไงไม่ทราบนะคือทีม
ครับ
เอ มาหรือทีม บี หรือทีมไหนมาก็แล้วแต่นะถ้าหัวหน้าทีมไม่แข็ง
ครับ
ยาก
อืม
พูดกันตรงไปตรงมาผมสังเกตตอนช่วงที่ท่านทักษิณวางมือ
อยู่ที่ ครับ
คือที่บอกว่าอ่ะจะขอลาขอขอขอพักจากการเป็นนายกอาจารย์จำได้ฮะ
อืม
แล้วปล่อยให้รัฐมนตรีต่างๆแล้วทำเอง
อืม
ขอโทษครับไม่ได้เรื่องเลย
เละใช่ไหม
เละ เละจริง
ครับ
เออนี่มาอีกแล้วเห็นไหม
ๆฮะ
อืม
เอาสันทนีออก
อ่ะจุอันนี้อันนี้
อ้าว
คุณสันทนีก็ไปทางพระแล้ว
สมควรนะ
อืม
มาจะเป็นแม่ชีแล้วมาจัดที่นี้เคยมาจัดเรื่องทางพระยังเอาไปเป็นรัฐมนตรีอีก
ครับ อ๋ออ๋อ ครับ
ครับ
คุณสุดารัตน์ก็ไปแล้วทางพระ
ก็ ไปแล้ว
ไปทำรูปพระราหุล
ทางพระ
เออเออ
ไม่ใช่ ทำรูปของพระพุทธเจ้าน้อยแล้ว
เออพระเจ้าน้อย อ่า ครับ
แล้วไปอยู่ทำโครงการอะไรต่อมีอะไรในให้กับ
ครับ
เบื้องบนอยู่แล้วแล้ว
อืม
ยังไปให้มาตัดสินชะตากรรมคนกรุงเทพอีก
ครับ
ให้มาเลือกผู้สมัครในกรุงเทพอีก
ครับพรุ่งนี้
อืม
มันเป็นยังไงมันซ้อนเนี่ย
พรุ่งนี้ผมไปจัดกับพระนี่ไม่ไม่เป็นไร รายการธรรมะกับความเป็นจริง
เออไปจัดเลย
ครับ
นะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับผ่านแหละก็พาท่านผู้ชมมาจนหมดเวลาแล้ว
เออ
ยังมีนะสถานการณ์การเมืองตอนนี้น่าติดตามไปเรื่อยๆก็
ครับ
นะฮะถ้าไม่รู้จะติดตามอะไรหรือจะอะไรก็แล้วแต่อย่าลืมผ่าแหลกันนะฮะ
อืม
จันทร์ถึงศุกร์สามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะวันนี้ขอราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์
สวัสดีครับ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 